โอเค สวัสดีค่ะ ก็มาตามที่นัดกันเอาไว้นะคะ กับหัวข้อในวันนี้ก็คือลายนิ้วมือสำหรับคนที่เป็นสมาธิสั้นนะคะ โอเค มาเลทประมาณสักสิบกว่านาทีนะคะ ต้องขออภัยด้วยวันนี้แบบว่าเคสลูกค้าเยอะมากๆค่ะ เพิ่งเคลียร์กันเสร็จแล้วก็แบบฉุกละหุกเร็วมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเข้าเนื้อหาเลยละกันนะคะ หลายๆคนบอกว่าครูหง คนที่เป็นสมาธิสั้นหรือเด็กที่เป็นสมาธิสั้นเนี่ย มันสามารถที่จะบอกผ่านลายนิ้วมือได้เลยหรอนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าบอกได้ค่ะ เพราะว่าสมองกับลายนิ้วมือเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับกันอยู่แล้วนะคะ อย่างที่เคย พูดถึงคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะคะ ว่ามือขวาเท่ากับสมองซ้าย มือซ้ายเท่ากับสมองขวานะคะ แล้วก็นิ้วโป้งเท่ากับสมองส่วนหน้าตรงนี้ที่เรียกว่า prefrontal lobe นิ้วชี้เท่ากับสมองส่วนกลางตรงนี้ที่เรียกว่า frontal lobe นะคะ นิ้วกลางเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ whole body แล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กที่อยู่ตรงนี้ ส่วนนิ้วนางคือข้างๆกีบหูเป็นเรื่องของภาษาแล้วก็ดนตรีค่ะ ส่วนนิ้วก้อยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการมองเห็นที่สมองอยู่ด้านหลังสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการเก็บการอะไรนิ้วมือมีความเกี่ยวข้องกับสมองอยู่แล้ว คราวนี้ก็เลยมีคนเริ่มเก็บสถิติขึ้นมานะคะว่า จากหลายล้านคนทั่วโลกว่าลายแบบนี้สมองจะเป็นยังไง มีอัตลักษณ์ยังไง มีนิสัยยังไง มีความคิดในเรื่องของรูปแบบแพทเทิร์นแบบเดิมๆซ้ำๆ มีจริตหรือว่ามีนิสัยที่เป็นยังไงบ้างที่บอกได้เลยที่มีการติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูก่อนดีกว่าค่ะ ในเล่มหลายๆคนเนี่ยที่ซื้อหนังสือของ KruHong ไปเนี่ย ก็จะพบว่า มันมีอะไรนะ ลายหลายๆลายเนี่ยที่บอกเอาไว้ในเล่มเล่มนี้ใช่ไหมคะ มีลายนิ้วมือหลายๆลายบอกไว้ว่าถ้าลายแบบนี้มีบุคลิกแบบนี้ลายแบบนี้มีบุคลิกแบบนี้นะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะคะ ก็ได้มีการที่เขาเนี่ยได้ไลน์มาถาม KruHong ส่วนตัวเหมือนกัน หรือว่าส่งข้อความมาส่วนตัวเหมือนกันว่าลูกเขาอะไม่รู้ว่าเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้เป็น หรือว่าอาจจะให้ดูมือถือมากเกินไปจนเขารู้สึกว่าเหมือน hyper เร็วเกินไปหน่อย เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีค่ะว่าโรคสมาธิสั้นมันเป็นแบบไหนนะ โรคสมาธิสั้นเนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือ เอ่อเราเนี่ยสามารถที่ทำให้บางเรื่องราวของเราเนี่ยมันอยู่ใน short term memory ก็คือว่าเหมือนกับอยู่ใน short term อะคือแบบเข้ามาปั๊บมาปั๊บลืมเร็ว มาปั๊บลืมเร็ว หรือมาปั๊บไป มาปั๊บก่อนอะไรเงี้ย ไม่สามารถจะจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างได้นานนะคะ คือผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้โลกตอนนี้ค่ะ มันมีสภาวะเร่งด้วยในการที่ทำให้เราเป็นเหมือนสมาธิสั้น แต่ว่ามันก็จะมีลายนิ้วมือบางลายที่บอกได้ด้วยว่าคุณมีลายเนี้ย สมมุตินะ ไม่ใช่ลายนี้นะ คุณสมาธิสั้นมา มาเลยนะคะ แล้วก็มีวิธีแก้ด้วย หรืออีกวิธีนึงค่ะ เราจะสามารถใช้ไม้วัดตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าไม้วัดตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าไม้วัด เอ ที ดี หรือว่าค่าความเฉียบไวของสมองนะคะ ในการวัดว่า ประสาทสัมผัสทั้งห้าของคุณเนี่ยเร็วแค่ไหน ถ้าเร็วมากก็จะมีแนวโน้มมีความเสี่ยงที่จะเป็นสมาธิสั้น แต่ถ้าค่อนข้างช้าเนี่ยสมาธิก็จะดีก็จะแบบไม่ได้ไวมากนะคะ นะคะ อันนี้จะบอกด้วย เดี๋ยวตอนจบจะมาเฉลยว่าแล้วมีคะแนนเท่าไหร่ถึงบอกว่าลูกคุณหรือตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นสมาธิสั้น นะคะ โอเค อ่ะ ใครอยากรู้แล้วนะคะ หัวใจ ไลค์ ยิ้ม แชร์ค่ะ แบ่งปันนะคะ ผมบอกเลยเลยว่าคอนเทนต์นี้พรีเมียมมากๆ แล้วก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนค่ะ ว่าลายนิ้วมือแบบไหนมันจะแบบจะสอว่าเราเนี่ยเป็นสมาธิสั้น หรือว่าลูกเราเป็นสมาธิสั้น ไม่เคยเปิดเผยเลยนะคะ หลังจากแชร์เนี่ย คุณจะได้ช่วยคนเยอะมากๆนะคะ ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการแก้ให้ด้วยนะคะอ่ะตะกี้ที่บอกไปนะคะคำว่าสมาธิสั้นเนี่ยมีมาตั้งแต่กำเนิดบางคนติดตัวมาเห็นตั้งแต่ลายนิ้วมือเลย ซึ่งหงบอกเลยว่าคนที่ซื้อหนังสือ KruHong ไปลายไม่ได้บอกในเล่ม เพราะว่ามัน มันเซนซิทีฟและอ่อนไหวมากๆ การที่สมมติว่าเปิดลายออกมาแบบอ่ะสมมติเปิดลายนิ้วมือออกมาแล้วบอกอ่ะลายนี้เป็นสมาธิสั้นนะ สมมุติ โอ้คนได้ยินก็คงจะแบบหมดกำลังใจละตายละฉันทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมฉันเป็นสมาธิสั้นมันก็เลยต้องมีที่ปรึกษาค่ะ หรือมีนักวิเคราะห์ลายนิ้วมือมาบอกว่าโอเค ปัจจัยปัจจัยนี้ทำให้คุณเป็นสมาธิสั้นลายนิ้วมือนี้ไม่เคยค้นพบมาก่อนเลยทำให้คุณเป็นสมาธิสั้น แล้วเราก็จะมี solution ต่อไปให้คุณอีกด้วยนะคะ ขอ test นิดนึงค่ะ ได้ยินเสียง KruHong ชัดหรือเปล่า สวัสดีค่ะ คุณนุ้ยนะคะ เห็นมาถึงก็ส่งหัวใจไลยิ้มให้เลยนะคะ หงไม่แน่ใจว่าเสียงหงชัดหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้หงไม่ได้เสียบไมโครโฟนนะคะ ลองดูว่าถ้าไม่ได้เสียบไมโครโฟนมันจะชัดกว่าหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้หงพยายามปิดแอร์แล้วก็ทำให้เสียงมันแบบว่าตัวเองก้องที่สุดนะคะ อ่ะ อ่ะ คุณนุ้ยกดหนึ่งมาแล้วจ้านะคะ แต่ว่าได้ยินชัดใช่ไหมคะ โอเค หงมีบางคำถามยังไม่ตอบคุณนุ้ยเลยเนาะ คือตอนนี้เคสหงเยอะมาก เดี๋ยวหงจะกลับไปตอบนะ คุณนุ้ยไม่ได้ลืมนะ ยังจำคุณได้ตลอดเวลา นะคะ โอเค นะคะ ชัดค่ะครู ขอบคุณมากๆ โห น้องน่ารักมากเลย มีถ่ายรูปกับน้องด้วยนะคะ ในคลิปนะคะ โอเค คราวนี้เนี่ยโอเค ลายนิ้วมือเด็กสมาธิสั้นจะไม่อยู่ในหนังสือเล่มนี้หงบอกเลย เพราะว่ามันเซนซิทีฟกับพ่อแม่ของเด็กมาก สมมติว่าเปิดออกมา อุ้ยอยาก test ลูกจังเลย แล้วปรากฏ เอาลายนี้สมาธิสั้น คำถามคือต้องมาเจอกับนักวิเคราะห์ หรือมาเจอกับ KruHong ค่ะ หงจะให้คำแนะนำได้มากกว่าเดิมนะคะ ลายที่ลายเป็นสมาธิสั้นเนี่ย เขาจะเรียกว่าลาย accidental world นะคะ accidental world ฟังดีๆนะคะ เวลาที่อ่านหนังสือลายมือของทุกคนชินกับคำว่า spiral world target world peacock eye world ถูกไหม แต่ทุกคนไม่เคยได้ยินแน่นอน accidental world accident มาจากคำว่าอุบัติเหตุ คือเป็นลายที่ไม่ได้อยู่ในนี้เลย ไม่ได้ตรงตามกฎลายนิ้วมืออะไรในนี้เลยค่ะ เป็นลายพิเศษที่ออกมาอีก คือประมาณว่า เป็นลายหลายๆลายยำอยู่ในนิ้วเดียวกัน ฟังดีๆนะคะ เป็นลายทั้งก้นหอย บางทีเป็นก้นหอยสุดของมันคือมีเดลต้าอยู่สองอัน มีคออยู่อันเดียว หรืออาจจะมีคออยู่สองอันเดลต้า คือมันไม่ตรงกับตามสูตรในนี้เลยอะค่ะ คือเป็นลายที่แปลกมาก เป็นลายที่ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มพวกนี้เลยนะคะ ที่น่ากลัวที่สุดว่าเป็นเด็กสมาธิสั้นก็คือ ถ้าลายที่ accidental world เนี่ย ไปปรากฏอยู่ในหกนิ้วนี้ ฟังดีๆนะ หกนิ้วนี้นะ คือกลางนางก้อย จะไม่มีผลอะไรกับสมองของเด็ก ว่าเป็นสมาธิสั้น จะไม่มีเลย จะไม่มีความหมายอะไรเลย แต่ถ้ามันไปปรากฏอยู่ที่นิ้วโป้งเมื่อไหร่ ลาย accidental world หรือ เรียกอีกลายหนึ่งว่า variance นะคะ variance มาจากคำว่า variety คือหลากหลาย เป็นลายที่หลากหลาย เป็นลายที่แบบว่าก้นหอยอาจจะไปอยู่ในมัดหวาย มัดหวายอาจจะไปอยู่ในลายอาร์คสลับทับซ้อนไปทับซ้อนมา ไปอยู่นิ้วใดนิ้วหนึ่งในนิ้วโป้งนะคะ ไม่ซ้ายก็ขวานะคะ หรือไม่นิ้วชี้ซ้ายก็นิ้วชี้ขวา แปลว่าคนนั้นเด็กคนนั้นมีแนวโน้มเป็นเด็กสมาธิสั้น โอเค ฟังดีๆนะคะ ลายที่ผมกำลังจะพูดถึงไม่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ถ้าใครสงสัยว่าลูกเป็น ต้องมาปรึกษาค่ะ แล้วหงจะให้ solution แล้วให้ solution ได้ยังไง หงก็จะเอาจุดเด่นที่อยู่ในนิ้วอื่นๆของน้องหรือของลูกคุณนะคะ มากบจุดด้อยในความเป็นสมาธิสั้นนะคะ แล้วบางคนเนี่ยหงสามารถที่ทำให้เขาแบบ เลิกกินยาก็มีนะคะ เพราะหลายๆคนที่เดินเข้ามาคือแบบครูหงไม่รู้เป็นไรคือเครียดมาก ไม่รู้ว่าลูกเป็นหรือเปล่า เพราะว่าเรียนในเชิงวิชาการไม่ได้เลยนะคะ คือไม่อยู่กันไม่นิ่งอะนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่บางคนพอไม่รู้เนี่ย ก็เอาความไม่นิ่งเสริมความไม่นิ่งอีกทีโดยการที่เอาทีวีเอาแท็บเล็ตใส่เข้าไปอีกนะคะ บอกโอ้ครูหงไอตอนดูแท็บเล็ตเนี่ยนิ่งมากเลย แน่นอนต้องนิ่งมากเลยนะคะ แล้วแต่มันสิ่งสุดท้ายมันคือทำลายลูกเรามาก มันกลายเป็นไปเสริมไอความสมาธิสั้นเข้าไปใหญ่ เพราะในหน้าจอสี่เหลี่ยมจะมีแสงสีฟ้าค่ะ ที่เป็นตัวกระตุ้นสายตาลูกเรา แล้วสายตาก็เกี่ยวกับการรับรู้ทางด้านสมองเช่นกัน นะคะ พอไปกระตุ้นมากกว่าเดิมนะคะ ภาพในตัวจอสี่เหลี่ยมอะค่ะ มันเปลี่ยนเร็ว สมมติวันนี้เราให้เด็กอะเรียนเรื่องสมมตินะ เรียนเรื่องอะไรดี เรียนเรื่องเกี่ยวกับสมมตินะ หนังสือ แล้วบอกอะหนังสือเนี่ยจับต้องเลยนะลูก นี่คือหนังสือนะ นี่คือหนังสือ จับว่านี่คือหนังสือ แต่สมมติว่าไปเรียนในแท็บเล็ตหรือเรียนในมือถือภาพเปลี่ยนเร็วมาก แล้วสมัยสมัยรุ่นเราอาจจะมีคนพ่อแม่บอกว่าครูหงรุ่นเราไม่เห็นเป็นเลย รุ่นเราเราก็โตมาพร้อมทีวีทำไมเราไม่ใช่สมาธิสั้น อย่าลืมนะคะ เด็กรุ่นนี้ถ้าเป็นสมาธิสั้นแล้วแล้วคุณเอาสิ่งเร้าเอาทีวีเข้าไปอีกเกิดอะไรขึ้น หรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง เวลาที่คุณอยู่ในจอมือถือเยอะๆ คุณเป็นไง บางทีก็เบลอ บางทีก็มึน เป็นไหมนะคะ บางทีเรานอนไม่หลับ เพราะมันมีสภาวะแบบนี้เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเด็กคนไหนที่ตะกี้หงบอก มีลาย variant หรือ accidental world เนี่ย แบบเป็นลายแปลกๆที่แบบว่ามีลายทั้งก้นหอยทั้งอาร์คทั้ง Ulnar loop ยำรวมกัน แปลว่าลูกคุณน่ะหรือตัวคุณมีแนวโน้มจะเป็นเด็กสมาธิสั้น แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในหกนิ้วนี้นะคะ ไม่สั้นแน่นอน แต่ไม่มีความหมายอะไรเลย แต่ถ้ามันสงสัยว่า KruHong ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ ลองมาปรึกษากับทางเราดูนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นอย่างหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ฮอตฮิตมาก ทำให้ เราแบบโห ตอนนี้ช่วงนี้ช่วยคนเยอะมาก เราเคสเยอะมาก ซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ ราคาไม่ถึงสามร้อยบาทนะคะ มาขอ test สแกนฟรีค่ะ นะคะ ปั๊มมาสี่นิ้ว และส่งมาที่ ไลน์ แล้วก็จะมีการนัดหมายกัน แล้วก็จะมีทีมงานนักวิเคราะห์นะคะ ไปวิเคราะห์ให้คุณนะคะ ฟรีๆเลยนะคะ ผ่านทางโทรศัพท์ แล้วก็ลองดูว่าลูกเรามีลายนั้นหรือเปล่า ลายนั้นเรียกว่าลาย variant หรือ accidental world อันนี้คือเป็นลายสมาธิสั้น แล้วไม่พอแค่นั้นใช้ตัวนี้วัดออกมานะคะ บางทีอาจจะขอเขาวัดก็ได้นะคะ ถ้ามันได้คะแนนสักประมาณแบบ ไม่เกินสัก สามสิบห้า ไม่เกิน สามสิบห้า คือยิ่งเร็ว ยิ่งแปลว่าแปลว่าคะแนนยิ่งน้อยจะยิ่งเร็ว พอเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ก็มีความเสี่ยงในการเป็นสมาธิสั้น แปลว่าหัวสมองเนี่ยกับประสาทสัมผัสทั้งห้า อันนี้เป็นการชี้วัดตัวประสาทสัมผัสทั้งห้า ไม่ว่าจะเป็นตาดูหูฟัง จมูกลิ้มรส กายสัมผัส หรือว่าการลิ้มรสได้กลิ่นทุกอย่างประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ เร็วมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นสมาธิสั้นเหมือนสมองเนี่ยเปลี่ยนเร็วเกินไป นะคะ แต่ถ้าวันนี้ล่ะ เราวัดออกมาได้สัก สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ก็แปลว่าปานกลางหรือว่าค่อนข้างช้าด้วยซ้ำ นะคะ ตัวเนี้ยมันจะมาวัดได้ตอนที่สแกน สิบ นิ้วอะนะคะ นักวิเคราะห์จะบอกได้อย่างละเอียดยิบเลยนะคะ ว่าลูกคุณเป็นหรือไม่เป็น พร้อมกับวิธีการแก้ปัญหา แต่วันนี้นะคะ หงบอกแล้วว่าหงจะให้ solution กลับไป วันนี้ถ้าใครสัมผัสได้ว่าเราไม่แน่ใจว่าลูกเรามีลาย variant หรือ accidental world หรือเปล่า หรือว่าคะแนนตัวนี้ตอนวัดมาจะได้เท่าไหร่นะคะ คือเอาเป็นว่าถ้าสแกนออกมาแล้ววัดออกมาเราไม่ตรงกับหนังสือเล่มนี้ คือเป็นลายที่ไม่มีหนังสือเล่มนี้บอกเลย แปลว่ามีแนวโน้ม เพราะหงจะไม่ใส่ไม่ใส่เด็กลายพิเศษเข้าไป ในนี้หงจะมีลายเกือบหมด สิบ กว่าลายระบุทั้งหมด นะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่า โอ้โห ซื้อหนังสือเล่มนี้มันคุ้มมากนะคะ แต่ถ้าคุณสแกนออกมาแล้วมันไม่มีในสิบลายนี้ นะคะ ไม่ต้อง เซอร์ไพรส์นะคะ มาขอลองสแกน โดยซื้อหนังสือเล่มนี้ราคาไม่ถึง สามร้อย บาท แล้วก็จะให้นักวิเคราะห์บอกเองค่ะว่าลูกคุณเป็นหรือไม่เป็น และถ้าเป็นเราจะหาวิธีค่ะ เอาจุดเด่นมากลบจุดด้อย โดยที่จะให้มีวิธีการแบบไม่ต้องทานยาแล้วอะเพราะเด็กทานยามันเป็นการไปกดประสาทนะคะ จากเด็กร่าเริงบางคนที่ KruHong เห็นเนี่ย บางคนแบบเบลอไปเลย คือแบบงงเบลอเอ๋อไปเลยจากความสดใสน่ารักกลายเป็นแบบมึนไปเลยก็มีนะคะ เราก็จะไม่แนะนำให้เด็กทานยา หรือถ้าเกิดช่วงใหม่ๆที่เริ่มเป็น เราจะมีแบ่งแรงด้วย ถ้าไม่เกินหกขวบเราเราจะให้เราจะไม่ให้กินยา แต่ถ้าเกิดเกินปุ๊บอาจจะต้องมี แต่ต้องลดยานิดนึงนะคะ เพราะยาทำให้มันทำลายสมองของของเราหรือสมองของเด็กเช่นกัน นะคะ เราก็จะหา solution อื่นมาช่วยแก้ด้วยนะคะ นะคะ อันนี้คืออันนี้ค่ะ และอีกอันนึงสิ่งที่เราจะต้องลดเลยนะคะ ก็คือว่าลดหน้าจอสี่เหลี่ยมทั้งปวง ถ้าเราเจอเด็กสมาธิสั้นเมื่อไหร่หรือเด็ก hyper ที่แบบมีประสาทสัมผัสไวเกินไปนะคะ เพราะว่าหน้าจอสี่เหลี่ยมเนี่ย สมัยก่อนเราไม่ใช่รุ่นเราแล้ว รุ่นเราอาจจะมีแค่ช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า ถูกไหม สมัยนี้มีอะไรคะ รีโมทก็คืออยู่ในมือของเด็กแล้วอะแล้วเขาปรับเร็วมาก นะคะ แล้วเขาไม่ได้จับสัมผัสของจริง สมมติบอกหนังสือเขาไม่ได้จับแบบนี้ ไม่ได้ทัชแบบนี้ ไม่ได้เรียนรู้อะไรที่เป็นของจริง สมองเขาเลยต้องเปลี่ยนเร็ว แล้วเปลี่ยนเร็วมันยิ่งทำให้สมาธิสั้นเข้าไปใหญ่ แล้วเด็กบางคนซ้ำหนักกว่าเดิมนะคะ เขาก็จะมีแนวโน้มว่ามีลายสมาธิสั้นแล้วแล้วเราไปเสริมเขาอีกอะ แล้วไม่พอแค่นั้นน่ะ คือกลายเป็นว่าบางคนน่ะพูดไม่ได้ก่อนวัยอันควร นะคะ หงเจอเยอะมาก มันก็เลยมีอาชีพใหม่เกิดขึ้นที่เรียกว่าอาชีพว่านักอรรถวิทยา อาชีพที่สอนเด็กพูด จะทำให้สมาธิสั้นกว่าเดิม เพราะอะไร หมายถึงว่า สมาธิสั้นกว่าเดิมหมายความว่าเด็กกลุ่มนี้ดูทีวีสมาธิสั้นอยู่แล้ว แล้วเจอนักอรรถวิทยา วันวันหนึ่งสิ่งที่เขาทำก็คือเขาแค่สอนให้เด็กพูด เพราะนี่เป็นปัญหาคลาสสิกมากๆที่คนเดินเข้ามาหา KruHong แล้วบอกว่าลูกพูดไม่ได้ค่ะครู หงบอกไว้เลย หงลายสแกนลายมือปั๊บเห็นเลย โอเค ลูกคุณมีลายนี้ลายนี้นะ มันส่งผลอยู่แล้ว แล้วคุณเอาทีวีใส่เข้าไป เอาจอสี่เหลี่ยม เอามือถือใส่เข้าไปอีก จบ จบเลย แล้วคิดว่าลูกจะนิ่ง ไม่ค่ะ ก้าวร้าวกว่าเดิม เกเรกว่าเดิม สมองเร็วกว่าเดิมนะคะทำให้บางครั้งเนี่ยสมองไวกับคำพูด ทำให้ไม่สามารถสื่อสารได้ตามใจที่ตัวเองต้องการ แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก หงุดหงิดนะคะ เด็กหงุดหงิด เด็กลงไปนอนกิ้งกับพื้น กรีดกรีดจะเอาอะไรแต่สื่อสารไม่ได้ เนี่ยแหละค่ะ อันตรายมากนะคะ เอาเป็นว่าถ้าวันนี้คุณเจอลาย variance หรือลาย accidental world นะคะ คือเป็นลายที่แบบว่าก้นหอยก็ไม่ใช่ก้นหอย target ก็ไม่ใช่ target อูนาคไม่ใช่ไม่ตรงอยู่ในหนังสือที่หงเขียน แล้วโดยเฉพาะอยู่ที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ นั่นเลยค่ะ มีแนวโน้มว่าลูกคุณหรือตัวคุณมีลายที่เขาเรียกว่า accidental world หรือ variant ที่มีลายของสมาธิสั้น แล้วถ้ามาวัดค่าความเฉียบไวของสมองแล้วไวเกินไป ผมจะโชว์ให้ดู อันนี้เรียกว่าไม้วัดค่าความเฉียบไวของสมองหรือว่าไม้วัด เอ ที เราจะประกอบกับการสแกนลายนิ้วมือนะคะ ถ้าไวเกินไปเกิดอะไรขึ้น ไวเกินไปนะคะ ก็คือว่าคุณเข้าไปใหญ่นะคะ หลังจากมาสแกน หงก็จะมี solution ให้ โดยที่เอาจุดเด่นมากบจุดด้อย ว่าถ้าเกิดสมาธิสั้นแบบนี้ เอาจุดเด่นตรงไหนมาแก้ อย่างบางคนเนี่ยไวมากจนกระทั่งแบบการการเรียนรู้จากการลงมือทำก็สูง การฟังก็สูง ปรากฏว่าเรียนกันในคลาสไม่ได้ หงก็เลยบอกคุณแม่ว่า ก่อนจะเข้าเรียนในคลาส คุณแม่ให้น้องไปวิ่งรอบสนามก่อน เปิดเพลงให้น้องเต้นด้วย สัก สิบห้า นาที แล้วกลับมาเรียนน้องจะนิ่งขึ้น มันจะมี solution แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเอาพรสวรรค์จุดเด่นมากบจุดด้อย ให้น้องทำได้แล้วนิ่งมากขึ้น เพราะบางคนที่ไม่ได้วิชาการเด็กไม่ได้วิชาการ เพราะว่ามันไวเกินไป แล้วต้องนั่งนิ่งๆเขาทำไม่ได้ หรือถ้าเป็นผู้ใหญ่อะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่แบบ ความจำไม่ดีขี้ลืมหรือว่าแบบรับอะไรมาก็แป๊บๆลืมนั่นแหละ คุณก็มีแนวโน้มเหมือนกัน เราก็จะมี solution ให้คุณนะคะ แต่ต้องมาลองสแกนก่อน ซึ่งวันนี้มันมีโปรโมชั่นที่แบบว่าดีมากๆที่ลูกค้าชอบมากๆ เหมือนเป็นการขอบคุณลูกค้าละกันนะคะ ก็คือแค่ซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ ค้นพบพรสวรรค์ปั้นเงินล้านราคา สองร้อย กว่าบาท พร้อมค่าจัดส่งไม่ถึง สามร้อย นะคะ เราจะมีให้ test สแกนฟรี ลองมาดูก็ได้ สมมติเราซื้อหนังสือไปแล้ว ลองสแกนไปแล้ว KruHong คือหนูไม่รู้ว่าหนูอยู่ลายไหนอะลองมาดูแล้วจะมีผู้เชี่ยวชาญโทรไปอ่านให้เราฟัง แล้วก็จะหา solution ให้กับคุณค่ะ หรือบางคนอาจจะเจอแล้วก็จะบอกว่าเอออันนี้เป็นอย่างนี้นะ แก้ยังไงต่อแบบนี้นะคะนะคะ ประมาณนั้นเลย หรือว่าถ้าคุณมีข้อสงสัยจริงๆ อาจจะนั่นแหละลองเหมือนมาลองนัด test สแกนกันนะมาเจอกันก็ได้นะคะ มาเป็นแบบปรึกให้เราปรึกษาก็ได้นะคะ ลองดูว่าใช่ไม่ใช่เป็นไม่เป็นนะคะ นั่นแหละมีวิธีทางแก้แน่นอน แล้วเด็กบางคนไม่ต้องทานยาเลยนะคะ โอเค ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ หรือกับใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเผชิญหรือว่าติดกับปัญหานี้อยู่นะคะ KruHong อยู่ตรงนี้ แล้วก็แก้มาหลายเคสแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานนักวิเคราะห์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์นะคะ ขอให้แชร์ออกไปเยอะๆค่ะ เผื่อจะช่วยใครได้ที่เขาติดปัญหานี้จริงๆนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องทานยาเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอจากกันไปส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ขอบคุณมากจริงๆที่ติดตามกันแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ